อ่าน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 เอ๊ะ วู้เกือบชนต้นไม้แล้วเรา โยรู้ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วเนี่ยครับผมวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมารีวิว command Minecraft กันอีกรอบนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็กำลังอยู่กับ command ที่ชื่อว่า Racecars Command นั่นเองเนี่ยฮะผมซึ่งชื่อเนี่ยก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับนั่นก็คือตัวของ command รถแข่งนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวของ command อันนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยผมต้องแนะนำท่านผู้ชมให้รู้จักกับคนนี้กันก่อนนะครับนั่นก็คือตัวของ Car Vendor นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็คือ เอ็น พี ซี ปกติเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาไม่ปกติตรงที่ว่าเขาสามารถขายรถให้กับคุณได้พร้อมประแจด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามว่า เราจะเจอตัวของ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยยังไงก็คืออันนี้เนี่ยเราต้องเดินหาเองนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเสกเอาก็ได้นะถ้าคุณแบบมี access ในการที่จะพิมพ์ตัวของ game mode หนึ่งได้นั่นเองนะครับผมคืออันนี้เนี่ยสามารถเจอตามหมู่บ้านปกติก็ได้นะครับแต่อาจจะแบบเจอยากนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมมาซึ่งเดี๋ยวเรามาแลกรถกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกก็คือเดี๋ยวเราต้องทำการแลกตัวของ car หรือว่ารถของเรากันก่อนนะครับซึ่งคุณก็ต้องใช้ตัวของ Iron Ingot หกสิบสี่ อันนะครับค่อนข้างแพงเลยนะครับปกติรถก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ให้ทำการหยอด Nether Star หนึ่งอันเข้าไปนะครับแล้วคุณก็จะได้รถแข่งมาหนึ่งคันนะครับผมซึ่งมาเดี๋ยวเรามาแลกอีกอย่างหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือตัวของ Wrench นะครับตัวของ Wrench ภาษาไทยมันเรียกว่าประแจนั่นเองนะครับผมคุณถ้าทำการวางตัวของโกเนี่ยทั้งหมดห้าอันในการแลกประแจอันหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าทำไมผมต้องแลกทั้งสองอันด้วยนั่นเองนะผมอย่างแรกเลยคือตัวของประแจเนี่ยมันสามารถที่จะสามารถยกรถได้นั่นเองนะครับผมอ่าท่านผู้ชมอาจจะงงๆนะครับว่ายกรถของผมเนี่ยหมายถึงยังไงนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเดี๋ยวผมจะทำการวางรถกันก่อนนะครับซึ่งวิธีการวางรถก็ไม่ยากครับเพียงแค่โยนลงไปที่พื้นเลยนะครับผมนี่เนี่ยครับผมหมายวิธีวางรถนี่แสนง่ายเหลือเกินนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ผมบอกว่ายกรถเนี่ยก็คือคุณสามารถเอาตัวของประแจเนี่ยปาไปที่รถของคุณนะเป้งเรียบร้อยครับผมแล้วก็ตัวของรถเนี่ยมันก็จะกลับเข้าตัวของ Inventory ของคุณนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวผมแลกประแจใหม่ก่อนนะเผื่อผมจะยกรถใหม่อีกรอบหนึ่งมาอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งมาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการขับรถให้ดูกันนั่นเองนะครับผมซึ่งมาเดี๋ยวผมต้องทำการโยนรถผมลงไปกันก่อนนะครับผมแล้วก็วิธีการขึ้นรถก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะผมคุณต้องทำการแบบยังไงเข้าแบบเข้ากดเมาส์ขวาให้พยายามโดนที่ตัวของเบาะของรถให้ได้นั่นเองนะผมแล้วมันก็จะทำการขึ้นรถให้นั่นเองนะครับผมอ้อแล้วก็มาเดี๋ยวผมลงรถกันก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะขึ้นรถเนี่ยท่านผู้สร้างเขาได้ฝากบอกไว้ว่า ไอตัวของช่อง Inventory Hotbar หนึ่งกับสองเนี่ยต้องทำให้เป็นช่องว่างเท่านั้นนั่นเองนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาจจะแบบเกิดบั๊กแบบนี้ได้นั่นเองนะครับก็คือให้ต้องให้แบบให้มันเป็นช่องว่างเนี่ยเพราะว่ามันจะถูกแทนที่โดยตัวของคันเร่งนั่นเองนะผมแล้วก็เบรกด้วยนะครับซึ่งมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้คันเร่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับมาเดี๋ยวผมเข้าโหมด เอฟ ห้า กันก่อนนะครับวิธีการใช้ก็ไม่ยากครับเพียงแค่กดเมาส์ขวาค้างนะผมนี่แล้วก็เวลาขับรถเนี่ยคุณก็ให้ทำการแบบยังไงแบบประมาณเล็งเมาส์ปกติครับแบบเวลาเราหันซ้ายหันขวาเนี่ยแบบหันปกติเลยนั่นเองนะผมไม่ใช่การกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วมันจะขยับตามไอตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับผมมาเดี๋ยวผมขับลงไปก่อนนิดนึงอีฟโอเคนะผมซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณขับเร็วเกินไปอะไรแบบนี้เนี่ยคุณก็สามารถกดเบรกได้นั่นเองนะผมโดยการกดเมาส์ขวาที่เบรกนะครับแล้วก็มาคุณสมบัติของรถคันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างพิเศษอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณสามารถขับชนสิ่งของได้นั่นเองนะครับผมซึ่งคือขับชนสิ่งของเนี่ยแต่ว่าของมันจะไม่แตกนะผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดส่วนนี้ทำไมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันเริ่มมันเริ่มไปไกลแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงรถกันก่อนนะผมแล้วก็เดี๋ยวผมยกรถอีกทีนึงด้วยนี่รถจงขึ้นมาในตัวฉันเรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวผมมาเริ่มตรงนี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวของรถเนี่ยคุณสามารถย้อมสีได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งสีที่คุณสามารถย้อมได้มีสี่สีนะครับนั่นก็คือตัวของสีเหลืองสีเขียวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมมาซึ่งวิธีการย้อมก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่โยนสีไปครับแปะเห็นไหมครับผมมันก็จะทำการย้อมสีให้แล้วนั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองสีเขียวกันดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวนะผมผมปาพลาดอะไรหรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวก่อนเอ้ยมันไม่ใช่เขียวนี้ดิขออภัยนะครับท่านผู้ชมมันคือไอ้นี่ครับมามันคือเขียวที่เอามาจากแคสตัสนั่นเองนะครับผมมานี่แบบนี้นั่นเองนะครับต่อไปก็คือสีแดงและสุดท้ายก็คือสีน้ำเงินนะครับก็คือสี default เลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมเลื่อนของไอ้นี้ก่อนครับมาเลื่อนของไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นรถอีกรอบนึงนะครับนี่อุ๊ยจ้าโอเคครับผม แล้วก็ต่อไปเนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเริ่มสังเกตกันแล้วนะครับว่ามันเวลาเราขับไปเจอแบบพวกเนินแบบนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถไต่ได้นั่นเองนะเพราะว่ามันสามารถไต่ได้แค่ ศูนย์จุดห้า บล็อกเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าถามว่าผมจะขึ้นไปยังไงล่ะในเมื่อผมไม่สามารถขับขึ้นไอตัวของบล็อกหนึ่งบล็อกได้อ่าคุณก็ต้องใช้ slab นั่นเองนะผมนี่ตามนี้เลยนั่นเองนะครับคือคุณต้องมีไอตัวของ slab เนี่ยเพื่อที่รถของคุณเนี่ยจะสามารถไต่ได้มาเดี๋ยวผมมาลองให้เห็นกันเห็นภาพชัดๆกันเลยดีกว่านะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่าแอนแอนเนี่ยครับผมนี่เป็นไงล่ะครับอันนี้เนี่ยก็ นะครับผมก็จะเป็นวิธีการที่คุณจะสามารถเอารถขึ้นเนินได้นั่นเองนะครับผมอุ้ยอุ้ยรถติดต้นไม้เดี๋ยวโอเคก็สำหรับตัวของ command นี้เนี่ยก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็แสดงความคิดเห็นไว้ที่ตัวของช่วงข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าครับผมสวัสดีครับ